สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mac Factory ครับ จากที่ผมได้ทำการรีวิวพาโมจากกันดั้ม SEED Destiny ไปแล้วในหลายๆตัวนะครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยก็มีการออกอากาศทางทีวีไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำ บางตัวไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยซ้ำไปครับ แต่ Mobile Suit เหล่านั้นก็ได้ถูกผลิตออกมาเป็นพาโมออกวางขายตามท้องตลาดนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมก็จะมารีวิว Mobile Suit อีกหนึ่งตัวครับ ที่ได้โผล่มาในท้องเรื่องจำนวน หนึ่ง ตอนถ้วนด้วยกันครับ ซึ่งถ้านับกันเวลาจริงๆแล้วก็ไม่ถึง หนึ่ง ตอนครับ แต่ว่าก็ยกเครดิตให้เขาสักหน่อยว่าเขาออก หนึ่ง ตอน ซึ่ง Mobile Suit ตัวนั้นนะครับก็จะ มีชื่อว่า ZGMF หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด เอ็ม ทู GINN High-Maneuver Type สอง ครับ เราไปรับชมภาพหน้ากล่องกันก่อนเลยนะครับสำหรับภาพหน้ากล่องนะครับก็จะถูกวาดโดยคุณ โมริชิตะนาโอชิกะเจ้าเก่าครับ โดยที่ว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะมีภาพ Mobile Suit จินความเร็วสูงรุ่นที่สองเนี่ยอยู่ด้านหน้าเลย ส่วนด้านหลังที่เราเห็นไกลๆออกไปครับก็คือ Force Impulse แล้วก็อยู่ห่างๆไปเลยนะครับก็คือ แซกวอริเออร์ที่ควบคุมโดยอัสลันซาร่าครับ โดยบรรยากาศของภาพหน้ากล่องครับก็มีการยกเอาเหตุการณ์จาก สมรภูมิซากยูนิอุสเซเว่นครับ เรามารับชมภาพด้านข้างเลยครับสำหรับข้างกล่องนะครับก็จะเป็นภาพของสินค้าแบบทำสีแล้วก็จะมีภาพด้านหน้าด้านหลัง action และอาวุธ แล้วก็ detail ด้านหลังเช่นพวกไอพ่นครับ ส่วนด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับก็จะเป็นข้อมูลโดยสังเขปของตัว Mobile Suit ตัวนี้ครับ แล้วก็ ภาพแบบยังไม่ได้ลงสีของ Mobile Suit ตัวนี้ที่บรรจุอยู่ในกล่องครับ เรามารับชมภาพสินค้ากันเลยนะครับ สำหรับ ZGMF หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด เอ็ม สอง GINN High-Maneuver Type สอง มีความสูงโดยรวมตามท้องเรื่องอยู่ที่ ยี่สิบจุดสองสอง เมตร และหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสอง ตัน โดยตัวสินค้าครับจะถูกผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส จะต้องนำมาตัดแผงประกอบเอง แล้วก็มีการ แถมสติกเกอร์มาให้ติดตกแต่งตัวสินค้าด้วยในบางส่วนเพื่อให้สินค้านั้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ โดยตัวสินค้าเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของโพลีแคปในการติดในส่วนข้อต่อต่างๆเข้ามาด้วย แล้วก็ตัวสินค้านะครับก็จะมีจุดขยับ แต่ว่าการขยับของตัวสินค้าเนี่ยก็จะทำไม่ได้ดีเท่ากับสินค้าในยุคปัจจุบันมากนักนะครับ เรามาดูอาวุธที่แถมมากับตัวสินค้ากันก่อนเลยนะครับ เอ็ม เอ เอ็ม เก้าสิบสอง Source อาวุธประเภทเดียวกับ Heavy Blade ของจินและซีกผลิตจากโลหะหายากที่พัฒนาโดยแพนและเพิ่มเทคโนโลยีภายนอก ซึ่งกล่าวกันว่าเทคโนโลยีตัวนี้นะครับมีต้นกำเนิดมาจากเกฟยาร์ดถ้าใครยังเคยอ่านกันดั้มซีดแอทเทอาร์มาบ้างครับเกฟยาร์ดก็คือที่ที่โลกิลนั้นได้ผลิตดาบเยอร์บิล่าสเตทขึ้นมาครับโดยผู้ที่ว่าถ่ายทอดวิชาการผลิตดาบเยอร์บิล่าสเตทให้โลกิลก็คือตาลุงอุนโนะครับ โดยตัวดาบนะก็ถูกผลิตด้วยกระบวนการตีขึ้นรูปทำให้มีใบมีดคมขึ้นมาครับ ซึ่งนักบินฝีมือดีเนี่ยสามารถใช้ดาบเล่มนี้ฟันจินสามตัวติด ให้ขาดเป็นสองท่อนได้ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวครับใบมีดที่คล้ายคมดาบคาตานะนี้ครับยังสามารถฟันเกราะของแซกขาดได้อย่างง่ายดายอีกด้วยครับแต่ว่าในท้องเรื่องเราจะเห็นฟันโดนแต่โล่อย่างเดียวเลยครับ ตัวสินค้าครับก็จะมีการแยกชิ้นตัวดาบกับตัวปลอกดาบมาสินค้าเนี่ยสามารถเอามาถือที่ตัวมือของ Mobile Suit ได้ครับได้ทั้งสองมือเลยมือซ้ายและมือขวาและเมื่อไม่ได้ใช้ครับตัวดาบสามารถเก็บเข้าฝักดาบได้ตามท้องเรื่องเลยครับ เอ็ม เอ็ม ไอ เอ็ม หกสามหก เค Beam Carbine ปืนไรเฟิลลำแสงลำกล้องสั้นที่เน้นความคล่องตัวมากกว่าพลังโจมตีหรือระยะโจมตีที่ไกลครับสามารถยิงได้รวดเร็วและทำลายศัตรูได้ภายในนัดเดียวครับตัวปืนเนี่ยจะมีพลังงานภายในตัวปืนเองโดยแมกกาซีนครับก็อยู่ด้านท้ายของตัวปืนเลยครับตัวสินค้านะครับก็จะถูกผลิตเป็นพลาสติกสองแผ่นประกบกันแล้วก็ที่ปลายปืนก็จะมีการใช้พลาสติกอีกรุ่นหนึ่งมาประกอบเข้าด้วยกันครับตัวสินค้าสามารถถือได้ทั้งมือขวาและมือซ้ายครับแต่ว่าตัวปืนเนี่ยไม่สามารถเอาไปติดเก็บไว้ที่ด้านหลังได้ครับก็ถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยก็แค่ถอดออกไปเลยแล้วก็เอาดาบมาติดแค่นั้นเลยครับ โล่ อุปกรณ์ป้องกันที่เคลือบสาร anti-beam shield เอาไว้ไว้สำหรับป้องกันลำแสงได้ถือเป็นอุปกรณ์ป้องกันหลักของตัว Mobile Suit ครับตัวสินค้าเนี่ยก็จะมีการแยกสีมาให้ในส่วน ตัวเขาเรียกว่าอะไรจะงอนในโล่ด้านหน้าก็จะมีการใช้สติกเกอร์แปะมาให้ด้วยนะครับตัวสินค้าเนี่ยจะมีเมาส์ที่มือมาให้ไว้สำหรับถือโล่แต่ว่าไม่สามารถขยับปรับตำแหน่งได้ใช้ได้แค่หมุนโล่กลับไปกลับมาแค่นั้นเลยครับ โดยตัว GINN เอ็ม สอง นะครับก็จะมีการติดตั้งระบบทำลายตัวเองมาด้วยซึ่งระบบนี้ก็จะถือเป็นทางเลือกสุดท้ายครับในกรณีที่ว่าไม่มีทางสู้แล้วซึ่งไอ้ระบบระเบิดตัวเองเนี่ยสามารถสร้างแรงระเบิดขนาดใหญ่ได้แต่ว่าแรงระเบิดนั้นก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายต่อเกราะเฟสชิพได้มากมายนักสักเท่าไหร่ครับสังเกตจากตอนที่หนึ่งที่ว่าเจ้ามิเกลใช้ระเบิดตัวเองนะครับแต่ว่า ก็สร้างความเสียหายกับสไตล์ได้ไม่ได้มากเลยครับ และเช่นเดียวกับ Mobile Suit รุ่นก่อนครับ ZGMF หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด เอ็ม GINN High-Maneuver Type ครับ GINN High-Maneuver Type สอง ได้รับการออกแบบมาเพื่อความคล่องตัวสูง แตกต่างจาก GINN High-Maneuver Type ตรงที่ว่า GINN High-Maneuver Type สอง เนี่ยไม่ได้ติดตั้งเครื่องยนต์ขับเคลื่อนแบบ เอ็ม เอ็ม ไอ เอ็ม เจ็ดสองเก้า ไว้ที่ backpack ครับ แต่จะติดตั้งเครื่องยนต์ขับเคลื่อนแบบ backpack หลังขนาดใหญ่เพิ่มเข้าไปเลย เพื่อความคล่องตัวที่สูงขึ้นในการต่อสู้ระยะประชิด นอกจากนี้ครับยังมีเครื่องยนต์ขับเคลื่อนแบบเวอร์เนียที่มากขึ้น ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงจากรุ่นเดิมครับ ระบบเซ็นเซอร์ที่ส่วนหัวก็ได้รับการปรับปรุงขึ้น และติดตั้งอุปกรณ์ต่อสู้ระยะประชิดที่ดีกว่าในรูปแบบของดาบ เอ็ม เอ เอ็ม เก้าสิบสอง มีโล่ป้องกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือมี beam carbine ด้วยครับ โดยรวมแล้วอ่ะ GINN Type High-Maneuver Type สองเนี่ยจะมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดที่สูงกว่ารุ่นที่หนึ่งมาก และสามารถต่อสู้ในระดับที่เทียบเท่ากับ ซาบ Armor Keeper of Unity รุ่นใหม่ๆ เช่นพวก Force Impulse พวก Chaos Gaia Abyss ได้อีกด้วยครับ โดย GINN High-Maneuver Type สองนะครับ ผลิตขึ้นมาในจำนวนน้อยเมื่อซาบเปลี่ยนมาใช้ ZGMF หกร้อย เกต โดยเจ้า Type สองนะครับก็จะถูกมอบให้กับนักบินมือหนึ่งทั้งหลายต่างๆครับ โดยก็ยังมีนักบินบางส่วนนะครับ ก็ยังใช้เจ้าเครื่องนี้หลังสงครามยาคินดูเอครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะครับ และเมื่อวันที่ สาม ตุลาปี Cosmic Era ที่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม ครับ กลุ่มผู้หลบหนีของซาบที่ภักดีต่ออุดมการณ์ของแพทริกซาลาได้ใช้ GINN High-Maneuver สอง นะครับ หลายตัวเพื่อติดตั้ง flare motor บนชิ้นส่วนขนาดใหญ่ของ ยูนิอุส เซเว่น เพื่อต้องการให้ซาก ยูนิอุส เซเว่น นะครับ เดินทางลงมาบนโลกเพื่อสร้างมลพิษแก่โลกอย่างร้ายแรงนะครับ และเมื่อฝ่ายซาบซึ่งตอนนั้นก็คือจะเป็นหน่วยจูครับมาพบเขาก็ได้เกิดการต่อสู้กันนัวเนียนัวเนีย ซึ่งณตอนนั้นก็จะมีการต่อสู้ด้วยกันหลายฝ่าย ซึ่งก็จะมีของยานกาติลูแล้วก็ยานมิเนวาเข้ามาสมทบด้วย แต่อย่างไรก็ดีครับการต่อสู้ในครั้งนี้ได้ทำได้แค่การแยกชิ้นส่วนของซากยูนิโอเซเว่นแต่ก็ยังมีชิ้นส่วนบางส่วนนะที่ตกลงสู่โลกและสร้างความเสียหายแก่พื้นโลกได้ทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้ ถูกเรียกว่า Break the World และทำให้โลโกสได้ใช้เหตุการณ์ในครั้งนี้เพื่อจุดชนวนสงครามแบบครั้งใหญ่อีกครั้งขึ้นมาครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับเจ้า GINN High-Maneuver Type สอง ครับ สำหรับในวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ
Check, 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 check it out.